สวัสดีครับโย่ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ Thedynasty โย่เอาละครับแอดแมวสายแว้นนะครับวันนี้จะพามาแว้นในเกมนี้ซึ่งเกมนี้เนี่ยจริงอ่ะก็มาสักพักแล้วแล้วก็มีคนแนะนำมาแล้วนะครับผมแต่ว่า มันติดปัญหาตรงที่เงินของเราเนี่ยแหละที่มันจำกัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับมาทำความรู้จักกับเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ยระหว่างศึกการต่อสู้คนกับเทพเจ้าแต่ผมบอกเลยครับว่า2คนนี้แตงโมมาเป็นลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเกมกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะนอกเรื่องไปมากกว่านี้นะครับ เกมนี้นะครับเล่นยังไงบ้างนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคือต้องบอกนะครับว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โห แบบ ระบบดีนะครับเขาวางไว้ดีมากแล้วก็กราวสุดๆเลยนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นนะครับเป็นแนว Pay to Earn นะครับ คือเขาบอกว่าเกมของเขานะครับคือมาสร้างสีสันนะครับเพราะว่าเกมในตลาดส่วนใหญ่เป็น Click to Earn ใช่ไหมครับแล้วเขาก็บอกว่า Click to Earn เนี่ยมันไม่ดีนะผมก็เลยอยากจะตบเดฟเกมนี้สักทีนึงแพะแพะแพะอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย อย่าลืมนะครับว่าข้อดีของมันก็มีนะครับมันก็สามารถเปลี่ยนเป็น Pay to Earn ได้นะมันอยู่ที่เดฟอ่ะโอ้โหอย่ามากาวกันอย่างนี้นะผมไม่ยอมนะเว้ย <laughs> โอเคครับก็มันมีข้อดีแต่ละเกมนะครับเกมนี้เนี่ยถามว่ามัน Pay to Earn นะครับแต่ คุณก็ต้องมี auto ให้เขาใช่ไหมมันก็มี auto นะครับถ้าเกิดไม่มีเนี่ยผมบอกเลยครับว่า ตอนแรกผมก็คิดอยู่นะถ้าไม่มี auto ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าเพราะอะไรปะเฮ้ยถ้าเกิดคนไม่ว่างกดคนไม่ว่างเล่นตลอดอะครับคุณก็ต้องมีอะไรให้เขาสิใช่ไหมสุดท้ายแล้วนะครับมันก็เลยเป็น pay to earn and auto to earn มัน <laughs> ก็คือ click to earn นั่นแหละแต่แค่ว่ามันอาจจะเข้าไปเล่นไงแต่มันก็มีระบบ auto ช่วยไงอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีนะผมบอกเลยครับว่าเกมคุณนี่ มันก็แค่กาวอะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี NFT อ่ะ NFT ก็คือสิ่งที่เราสุ่มได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีระดับบอกอยู่ในแต่ละอันนะครับแล้วก็มีอันดับการแข่งขันนะครับเป็น PVP อันดูเดือด แล้วก็มีการฟาร์มนะครับทำฟาร์มก็คือทำเป็น tower นะ คือเกมเนี้ยผมตอนแรกผมนึกว่า เป็นเกมค่ายเดียวกับเกมไอ้นี่เลยอะไรนะ The Spartan นะครับ เพราะว่ารูปแบบการวางเหมือนกันเดะเลย <laughs> แล้วบอกว่าคิดเอง <laughs> อ่ะ ก็จะมีนี่ครับเป็นตัวละครต่างๆนะครับซึ่งความเท่ก็แล้วแต่นะครับว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะที่เท่ๆก็มีนี่ครับผมชอบมากเลยแล้วกับตัวนี้นะโอ้โหแบบอันนี้ก็เฟี้ยวนะสรุปชอบหมดทุกตัวนะครับผม การลงทุนนะครับมีอะไรบ้างก็จะมีเรื่องของNFT ที่ใช้ตัวเหรียญตัวนี้เป็นเหรียญกลางนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็การได้รับรางวัลนะครับมันก็จะได้จากการที่เราเนี่ยไปทำฟาร์มไปเล่นใน arena ไป เล่นแบบ PVE ปกตินะครับส่วน roadmap นะครับก็ตามนี้เลยผ่านมาประมาณนี้แล้วนะ ต่อมาครับเอ้ยเขาก็เปิดตัวเกมแล้วนะ เดี๋ยวแต่ว่ามันจะมีการเปิดตลาดเปิดอันดับก็ภายในเดือนหน้านี่แหละ ส่วนเฟสต่อมานะครับก็จะเปิดในเวอร์ชันของ iOS และ Android เอ้ยก็ดีนะอันนี้ ดีเลย แล้วก็เปิดแพลตฟอร์มนะครับ IDO แล้วก็การโฆษณาร่วมมือระยะที่2ตืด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 ไล่ลงมาโอเค แล้วก็มีการเปิดหน้านะครับแต่จะมีการเปิดแค่เฉพาะบางคนบอกเลยว่า dev คนนี้นะครับโอ้โหสวยมากครับ <laughs> คือ dev ทำหน้าการ์ตูนนิดนึงอะครับก็นะ ลองตัดสินใจดูนะครับในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาชักชวนนะครับแล้วก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับแต่ว่าเป็นการรีวิวนะครับให้ดูว่าตัวเกมมีอะไรบ้างถ้าสนใจนะครับก็ตัดสินใจแล้วก็ลงทุนด้วยตัวเองนะครับ อ่ะสำหรับตัวเกมเนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของแผนงานของเขานะครับหรือ กระดาษกาวนะครับเอ้ยไม่ใช่กระดาษ <laughs> เรามาดู white paper ของเขานะครับหรือกระดาษกาวนั่นเองนะ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับตั้งแต่ การเล่นนะครับแล้วก็ reward เป็นยังไงนะครับในคลิปนี้ก็คือจะแนะนำตัวเกมแล้วก็ความน่าสนใจในการลงทุนแล้วก็ในเรื่องของตัว reward นะครับว่ามันน่าสนใจขนาดไหนนะครับ คือตัวเกมเนี่ยมันจะแบ่ง2ฝั่งนะครับคือเป็นฝั่งเทพเจ้ากับฝั่งคนนะครับก็อยู่ที่ว่าเราชอบฝั่งไหนนะ ส่วนตัวเนี่ยผมอยากได้เทพเจ้านะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า อาเทนาคนนี้นะครับโอ้โหแบบว่าพลังมันฮึบฮับนะครับโดยเฉพาะพลังตรงนี้ครับนี่พลังตรงนี้นะครับตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่โอ้โหสายฟ้ามันก็บังซะเหลือเกินนะครับไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้ครับช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้เอ้ยไม่ใช่ช่วงนี้ครับ โอเค <laughs> ไม่ดีมันเยอะไปโอเคครับเรามาดูเรื่องของ ตัวการปรับแต่งนะครับเราสามารถที่จะซื้อนะครับในส่วนของอาวุธต่างๆได้นะครับมาทำการเสริมพลังนะครับมันก็จะเพิ่มเรื่องของ damage คือ damage เนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของการที่เราเนี่ยไปลุยใน dungeon ต่างๆนะครับมันจะมีคะแนนบอกอยู่ว่า เราต้อง damage เท่านี้นะเราถึงจะสามารถใช้ได้ถ้าเกิดว่า damage เราไม่ถึงนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆแล้วกัน ก็เป็นแนว Pay to E นะครับหรือ Pay to Earn นั่นเอง ก็จะมีเรื่องของการซื้อขายไอเทมในตลาดนะครับเดิมพันการรับโอกาสที่จะรับโทเค็นได้มากขึ้นนะครับ แล้วต่อมาครับเรื่องราวตึ๊ดๆเป็นเรื่องราวของเทพเจ้านะครับก็มีแบ่ง2ฝ่ายนะเราสามารถ กดเลือกกดซื้อได้ตามใจชอบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มเป็น Human มั่งนะครับฝั่งคน นะเดี๋ยวสุ่มสดๆเลยนะครับผมสุ่มไปรอบนึงแล้วก็ได้ตัวแบบกลางๆนะครับไม่ได้เก่งมาก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมาอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมจริงๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าในส่วนที่จะไม่มีก็คือเป็นส่วนนี้นะครับ ที่เรายังดูไม่ได้นะก็คือนี่ครับเหมืองนะครับยังดูไม่ได้ แล้วก็มีระบบหนึ่งนะครับนี่ ระบบโรงเตี๊ยมเป็น Quake นะครับ มันก็จะเพิ่ม reward นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ PVE นะครับ นี่ PVE มีอะไรบ้าง มี 2 แบบนะครับ เป็นแบบว่าราชอาณาจักรนะครับ ก็คือวางเป็น 3D เห็นไหมครับ คล้ายๆกับ The Spartan เลยใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับ เรามาดูในส่วนของการตรวจสอบนะครับ สามารถมาดูได้จากตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะเล่นอยู่แล้วไง เกมมันเปิดแล้วก็เลยไม่ลงลึกเรื่อง player นะครับ นี่ครับก็ใช้ของค่ายนี้นะครับ ลองไปตรวจสอบ audit กันได้นะครับ มี audit กันแล้ว แล้วก็แผนงานนะครับ เขาก็ทำเรียบร้อยแล้วอ่ะในส่วนของโทเค็น เกมนี้ก็ไม่ได้เป็น Oracle นะครับ เพราะว่าฟัง Oracle แล้วมันเสียวครับ เป็นแบบปกตินะ นี่ครับเขาก็มีการล็อกอย่างชัดเจนนะครับ มันเป็นระบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Oracle นะครับ ไม่ใช่ Oracle Oracle <laughs> ส่วนทีมงานนะครับ ก็เปิดหน้าตามนี้เลย พันธมิตรตามนี้นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของเกมกันเลยดีกว่านะครับ พอเราเข้ามาหน้าแรกเนี่ย เราจะพบกับหน้าตาแบบนี้เลยนะ ในส่วนของการเล่นนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้านี้เลย เพราะว่าหน้าอื่นยังไม่เปิดนะครับ แล้วเกิดสำหรับใครนะครับที่ทำการ add reward เอ้ย add ไอตัวโทเค็นมาแล้วไม่เข้าเนี่ย ให้มาทำการกดตรงนี้นะครับ มันจะมีการเด้งเข้ามานะครับ แล้วเราก็สามารถกดเพื่อ request อีกรอบหนึ่งได้ ในส่วนของตัวเกมนะครับ เราสามารถเช็ค reward ตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ reward ซึ่ง reward เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 10 วันนะครับ มันจะมีวันที่บอกอยู่เราสามารถดูได้นะครับ ในการปลดล็อก หลังจากที่เราปลดล็อกแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการนี่เลยครับ swap เหรียญตรงนี้นะครับ ให้แปลงเป็นเหรียญเดิมนะครับ ก็คือเหรียญจากเหรียญโกเป็นเหรียญ D I ไอ D Y I DYIT นะครับ แล้วรายได้เกมนี้เนี่ยเท่าไหร่ครับ รายได้เกมนี้เนี่ยผมตีเลยนะครับ รายได้ตกอยู่ประมาณ 700 บาทนะครับ ต่อ 1 ตัวละครนะครับ ก็คือเล่น 6 ครั้งนะครับ เราจะมีstamina ทั้งหมด 6 นะครับ ตัว speed ตัว mana นะครับในการเล่นมีทั้งหมด 6 นะครับ แล้วก็ใช้เวลารีนะครับก็คือ 1 วันนะครับ 1 วันจะรีเต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็เล่นไปตอนดึกใช่ไหมผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะแต่ผมคิดว่าน่าจะวันหนึ่งนะเพราะว่าเนี้ยเนี่ยผมกดตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมตอนเช้าตื่นมามันขึ้นแค่หลอดมันขึ้นมาแค่อันเดียว ผมคิดว่าน่าจะวันหนึ่งนะครับ1วันเต็มปุ๊บแล้วก็น่าจะเด้งขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตอะไรใหม่ผมก็จะมาอัปเกมนี้เรื่อยๆนะ ส่วนกลุ่มพิเศษเนี่ยตอนนี้เนี่ยพอดีว่าผมเนี่ยส่งเรื่องไปแล้วนะครับ แต่ว่า YouTube ยังไม่แอปพูมนะครับ เนื่องจากว่ามันต้องมีการดูนะครับของผู้ติดตามเนี่ยครบประมาณ 30%นะครับ ตอนนี้มี 20 ละขาดอีก 10%ก็จะสามารถเปิดโหมดในการสมัครสมาชิกเพื่อกลุ่มพิเศษนะครับ ตอนนี้มีกลุ่มพิเศษเตรียมไว้ละ ในกลุ่มพิเศษเนี่ยผมก็จะแชร์นะครับไอเดียต่างๆนะครับ แล้วก็ การลงทุนนะครับในเกมต่างๆก็สามารถติดตามแล้วก็เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ พยายามทำให้มันถึง 30% นะครับเพื่อปลดล็อกนะครับก็สนับสนุนกันได้นะครับ ก็มาดูคลิปกันเยอะๆนะครับช่วยแชร์กันเยอะๆนะครับก็จะสามารถปลดล็อกได้เร็วขึ้นนะ ในส่วนของ มือใหม่นะครับต้องทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยต้องซื้อเหรียญก่อนนะครับเราเข้ามาหน้านี้เนี่ยกดที่ buy เราก็มาทำการ swap เหรียญนะครับซึ่งเหรียญเนี่ยราคาเท่าไหร่เราต้องมาเช็คกันก่อนนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าเหรียญเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ 1,200 โกนะครับซึ่งเราสามารถกดบวกตรงนี้แล้วก็มาแลกได้นะ ถ้าเกิดจะให้ดีนะครับเราเปิด2ตัวเนี่ยจะให้คุ้มนะครับแต่ว่าเปิดตัวเดียวก็ได้นะครับก็คือเติมไป 2,000 โกนะ 2,000 โกก็จะสามารถเปิดได้โดยตกอยู่ที่เท่าไหร่ 0.7 จากที่ผมคำนวณนะครับประมาณ 0.7 เฮ้ยไม่พอแล้วอ่ะมันราคาขึ้นมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากจะลงนะครับก็รีบๆนะครับ ประมาณ 7.5 นะครับ ประมาณ 7.5 นะ เผื่อค่า slippage นะครับอย่าลืมนะครับ slippage 4% นะ 4% แปลว่าเราต้องเผื่อไว้ประมาณ 0.8 นะครับ 0.8 ต่อ 1 ตัว แปลว่าถ้า2ตัวจะอยู่ที่ 1.6 นะครับแต่ว่าตอนนั้นผมเนี่ยเข้ามาตอน1.2 นะครับก็เลยโดนไม่เยอะเนาะ ก็ผมเอ้ยไม่ผมเติมเกินนี่เพราะว่าผมเติมเผื่อผมเติมไป 3,000 นะครับ ผมก็เลยเติมไป 2 BNB นะครับ 2 BNB อ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มต้นนะครับตัวเดียวก่อนก็ได้นะครับก็คืนทุนประมาณ 15-20 วันนะครับ อยู่ที่เราได้ตัวละครด้วยนะครับมันจะมีแรงอยู่หลังจากที่เรากด swap เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้รับเหรียญเป็นเหรียญนี้นะครับพอเราได้รับเหรียญนี้เนี่ยเราก็มาทำการกดบวกตรงนี้แล้วก็ทำการกดตรงนี้เลย buy พอเรา buy ปั๊บมันก็จะให้ตัดค่าแก๊สตรงนี้ครับเราก็แลกปั๊บแล้วมันเหรียญมันก็จะเด้งเข้ามาตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราได้เหรียญแล้วนะครับเราก็มาทำการกดสุ่มได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาสุ่มแบบว่าสดๆกันเลยนะครับ การลงทุนนะครับเริ่มต้นที่เท่าไหร่เริ่มต้นที่ 15,044 นะครับหรือตีกลมๆก็ได้ครับ 15,500 นะครับอ่ะ 15,500 นะครับต้นทุนในการลง1ตัวครับแปลว่า2ตัวเนี่ยอยู่ที่ 30,000 นะครับ 32,000 นะครับตีเลย 32,000 ไอ้ 31,000 นะครับตีเลยว่า 31,000 2ตัวนะ รายได้จะได้ตกวันหนึ่งเท่าไหร่ครับตีแบบว่าด่า2นะครับ12โกตีได้6ครั้ง6ครั้งจะอยู่ที่72นะครับคูณด้วย20 1,400 นะครับ แล้วก็เอาไปแลกเหรียญเนี่ยจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ และผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ20วันนะครับคืนทุนแล้วเนี่ย11440นะครับคูณด้วย2นะครับ2ตัว เท่ากับ 2,888ผมตีสัก 2,080 แล้วกันตีกลมๆนะครับจะได้ทั้งหมด 1,000 เหรียญนะครับหรือ 30,000 แต่ถ้ามัน80นะครับ มีเศษ โอเค อันนี้คือ20วันนะครับ20วันแต่ถ้าเกิดว่าเป็น30วันล่ะ30วันก็คือเอา72คูณด้วย2นะครับ2ตัวแล้วก็ไปคูณด้วย30 4,300 นะครับ 4,300 ผมตีเดือนหนึ่งเลยนะ1เดือน1เดือนเท่ากับ 1,500 เหรียญ 1,547 เหรียญคูณด้วย33เท่ากับ 50,000 นะครับ แปลว่าวันนี้ผมมี2ตัวผมจะได้ 50,000 ถ้าผมมี เอาละโครงการงอกมาอีกแล้ว <laughs> โครงการงอกมาอีกแล้ว <laughs> โครงการงอกมาอีกแล้วถ้าผมมีอันนี้ผมคิดแค่ด่าน2เดี๋ยวผมจะบอกวิธีอีกนะครับเดี๋ยวอันนี้เราคิดคร่าวๆก่อนนะสมมติผมมี5ตัวนะครับ5ตัวคูณด้วย30ผมจะได้ 18,000 5ตัวเฮ้ยโครงการงอกมาแล้วเว้ยโครงการงอกมาแล้วเว้ย ตลอดเลยเว้ยโครงการงอกมันต้องมาตลอดเลยเว้ย เดี๋ยวเติมศูนย์อีกตัวหนึ่ง อ่ะ จะได้ทั้งหมดนะครับทั้งหมด3864คูณด้วย33นี่ครับประมาณ 120,000แปลว่าผมมีแค่5ตัวผมก็ฟินแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วเว้ยโครงการงอก <laughs> มาอีกแล้วครับโครงการงอกที่2นะครับเฮ้ยผมเปิดได้นี่ครับผม ตัวไฟ ชอบว่ะสาวๆอายะ2ตัวด้วยครับ ก็คือตัวแรกผมได้ตัวนี้ไปนะครับเป็นอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ <laughs> มันก็จะมีการอัปเกรดได้นะครับหรือว่าสวมได้แต่ว่ามันเร็วๆนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาลง dungeon กันนะครับเดี๋ยวผมอธิบาย dungeon ก่อนนะครับก็คือเราเข้ามาตรงนี้ตอนนี้เนี่ยมีแค่2อันนะครับที่เปิดก็คือมิ้นตัวละครกับเข้าไปเล่นอันอื่นยังไม่เปิดนะครับอ๋อ shop มีอันหนึ่งคือ shop คือ shop เนี่ยก็คือเป็นการซื้อไปแต่งตัวละครนะครับอันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับผมอาจจะซื้อนะเพราะว่าเอาไปเสริมให้ตัวละครมันเก่งขึ้นนั่นเอง อย่าลืมนะครับมัน random นะเดี๋ยวมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับเราสามารถซื้อได้ครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เลยอ่ะผมต้องอยากซื้ออันเนี้ย ไม่พอซะละไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสามารถซื้อนี่ได้นะครับซื้อ mana เร่งได้นะครับ ถ้าคุณทุนเยอะคุณเร่งได้ ในส่วนของ ตัวละครนะครับ เราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับนี่ครับเราสามารถเลือกได้จากตรงนี้นี่ ถามว่าเกมนี้ลงคุ้มไหมส่วนตัวผมบอกนะคุ้มว่ะ คุ้มจริงทำไมมันคุ้มอ่ะเดี๋ยวพามาดูทำไมมันคุ้มผมบอกเลยว่าทำไมมันคุ้มส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจหนึ่งมันคุ้มตรงไหนหนึ่งเราไม่ต้องเล่นเองก็ได้นะครับหรือจะเล่นเองก็ได้ อย่างที่2นะครับระบบโคตรเยอะครับเดี๋ยวมันจะมาเพิ่มเติมใช่ไหมอย่างที่ผมให้ดูคร่าวๆยังมีระบบ PVP อีกนะ Arena ตรงนี้ยังไม่เปิดนะ แล้วยังมีระบบฟาร์มอีกนะครับก็ยังไม่เปิดนะครับแล้วสามารถตีบวกได้ด้วยอ่ะ ยังมีระบบอีกมากมายนะครับที่เขากำลังจะเปิดขึ้นนะก็ต้องรอนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าผมจะตีละผมจะเอาตัวนี้ไปตีนะแล้วเราก็ดูนะครับว่าพลัง damage เนี่ยที่จะถึงเนี่ยควรเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ยมันบอกว่า 1,200 ใช่ไหมส่วนนี้มันบอกว่า 1,500 ครับก็คือเราต้องกดตามพลังนะครับอันนี้เริ่มต้นเราต้องมาเข้าอันนี้อันแรกอยู่แล้วนะครับ โอเค เจ้าเชื่อในพลังของข้าหรือไม่อ๋อไอ้ขวดนั้นเป็นค่า EXP นะครับผมดูผิดโทษทีนะครับ นี่ไงโอ้โหแม่เจ้านี่มันตัวแรเลยนี่ว่าโคตรแรงอ่ะ ดูครับโอ้โห โอ้โห เฮ้ยของนี่มัน ของมันแรงนะครับของมันแรงจริงโอ้โหโอ้โห ก็ปล่อยเวทมัวซั่วไปหมดเลยเฮ้อบุ้งเรียบร้อยครับไฟวอล ผมมีแต่นักเวทหมดเลยอะแบบว่าพลังสาวๆพลังเวท นี่ <coughs> นี่ ตายซะเนี่ยครับเล่นง่ายๆเลยคือเราไม่ต้องเล่นเองก็ได้หรือเราจะเล่นเองก็ได้ครับแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ความถนัดเลย เฮ้ยนี่ครับเราสามารถดูได้นะครับนี่ เห็นไหมครับ reward นะครับเราก็จะได้เยอะขึ้นนะครับตามด่าน สมมติว่าด่านนี้ได้11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้โหถ้าคิดดูนะครับถ้าเราได้20นี้กาวเลยนะกาวเลยนะ ถ้าเราได้15แปลว่า reward เราจะเยอะขึ้นนะ15นะครับถ้าเรามีทั้งหมด3ตัว15แล้วเราไป1 2 3 4 5 6 10 11 12 13 14 15อ่ะแค่5นะครับ5ต้องใช้ 2,000 2,000 15คูณด้วย3ตัว45คูณด้วย6คูณด้วย20คูณจะได้ 6,000 โอ้แม่เจ้า ใช้ได้ใช้ได้ reward เยอะนะ ถ้าผมคำนวณ2ตัวนะครับจะตกอยู่ประมาณ 1,400 นะครับ 1,400 1,400 เฮ้ยรายได้ไม่แย่นะ วันละ 1,400 นะครับ reward เนี่ย10วันกดเคลมได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ มาลองดูใน อันที่2นะครับถ้าเกิดแพ้เราได้แค่9นะครับต้องชนะนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า น่าจะไหวแล้วแหละโอ้โหโคตรแรงอ่ะเห็นไหม ผมบอกเลยโคตรแรงอ่ะต้องมาเยอะนะมันถึงจะคุ้มเวทไฟอ่ะตุ้มเห็นไหม อุ้ม อุ้มเฮ้ยอย่าตีเยอะอย่าตีเยอะ ปุ๊บ โอ้โหเป็นไงครับ สุดยอดสุดยอด มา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 รวมมันเยอะๆเราก็เวทไฟทีเดียวตาย เดี๋ยวเจอบอสแล้วนะครับจะเจอบอสละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วจะใช้เวททำไมวะอ่ะ โอ้โหซัดสบายซัดสบายตูมเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับเราก็ได้12นะแล้วก็ EXP กลับมาโอเคครับเราลุยต่อเลยเนาะ คือเราลุยทั้งหมดได้6รอบนะครับ6รอบการฟื้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ วันหนึ่งนะครับวันหนึ่งออโต้ บุ้ม เรียบร้อย รู้สึกตัวนี้มันค่อนข้างโจมตีแรงนะตีแรงมากเลย น่าจะเป็นตัวดีเลย ก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมชอบตัวไหนแล้วก็แรนดอมเอานะครับถ้าได้ตัวดีก็ดีไป แต่ว่าจริงๆอ่ะ ขี้หมูขี้หมานะครับมันอยู่ที่เลเวลนะตัวนี้เนี่ยเน้นในการฟาร์มใช่ไหมอย่างที่ผมบอกอ่ะเราสามารถที่จะไปซื้อไอเทมเนี่ยมาตกแต่งร่างกายเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะเดี๋ยวรอจบนี้ก่อน บอสก็บอสเหอะผมซัดเละเอ้ยนี่ไงเรียบร้อย เลเวล3อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของไอเทมเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้นะครับแล้วก็มาทำการใส่ได้จากตรงนี้เลยแต่เราต้องไปซื้อก่อนนะครับโดยการไปซื้อจากร้านค้านะครับ ร้านค้าเนี่ยที่ขายอยู่ก็ตรงนี้เลย shop นี่ครับมันก็จะมีขายอยู่เนาะอันนี้เป็น EFP เนาะ ในส่วนของร้านค้านะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีของไอเทมต่างๆเนี่ยผมอยากได้อันนี้มากเลยคงต้อง คิดก่อนนะครับว่าจะเปย์หรือเปล่าเนี่ยมันจะ random ไปเรื่อยๆนะแปลว่าของอันเนี้ยมันจะอยู่ได้ มีโอกาสที่จะซื้อได้แล้วก็ไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราซื้อช้าเนี่ยก็อดนะครับอ่ะ เดี๋ยว ผมจะซื้อนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอไป swap เหรียญก่อน นะในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับสัตว์เลี้ยงน่าจะช่วยเราโจมตีได้เหมือนกัน เกมนี้เนี่ยยังมีอัปเดตอีกมากมายนะครับซึ่งอาจจะต้องรออัปเดตอีกทีนึงสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าลงทุนมากๆเลยนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะครับใครที่จะลงทุนก็ลองตัดสินใจเอาเองนะครับลองดูคลิปประกอบแล้วก็ถ้าสนใจก็ลองจัดไปได้เลยนะฮะวันหนึ่งเนี่ยตัวละครตกประมาณ700บาทเลยนะครับถือว่าเยอะนะเยอะนะสองตัวก็ประมาณ 1,400 สามตัวก็ประมาณ 2,000 กว่าเห็นไหมครับถ้าตัวละครยิ่งเยอะก็ยิ่งรายได้เยอะขึ้นนะครับก็อยู่ที่ งบของเราด้วยถ้างบไม่เยอะตัวเดียวก็ได้ครับประมาณ15วันถึง20วันคืนทุนนะครับผมอ่ะเจอกันคลิปหน้านะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเหรียญมันขึ้นนะครับถ้าเหรียญมันขึ้นเยอะๆเนี่ยเราก็จะยิ่งได้ reward เยอะขึ้นด้วยเราก็จะยิ่งได้ ตัวไอเหรียญที่เราแลกเนี่ยเยอะขึ้นด้วยนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ